สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ โหว่ากะว่าจะทำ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 โดยไม่อัดคลิปแล้วมันอดไม่ได้จริงๆนะ อ่าเดี๋ยววิธีปรุง ดินในกระถางดินเก่า มันไม่ยากหรอกก็แค่เอาธาตุอาหารมาเติมให้เนี่ยใส่ เนี่ยดินเก่าทั้งนั้นเลยที่ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วเขาหมดอายุไข อันนี้ก็ปลูกมะละกอดึงถอนมะละกอออกไปแล้วที่เราปลูกไว้กินยอดเราจะเอามาปลูก เอ่อ ฟูหมักอืม เนี่ยน้ำหมักเศษอาหาร ทำให้มันเป็นหลุมๆเนี่ย นี่ยังเห็นป่ะดินยังดำร่วนซุยอยู่เลยนะ เห็นป่ะถ้ามีน้ำหมักเศษอาหารพวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมักเนี่ย ดินจะเป็นอย่างเงี้ย ดินจะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะ เนี่ยคือดินดีธาตุอาหารดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรุงดินเพิ่มเนี่ยดินบ้านเราในกระถางจะร่วนซุยโอ้ยเป็นตะงามคัก <coughs> ลงสวนแล้วก็อารมณ์ดีร้องเพลงให้ฟัง <sighs> อะไรนะ บริหารปอดก่อนรู้สึกว่าปอดจะแหกไงก็ไม่รู้ <laughs> สิ้น แสงดาวดูวาวเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แวววูดรถไฟ พี่แสนอาลัยสมุทรสงคราม คงละเมอเพ้อพรำ คิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลอง <coughs> ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้คุ้มครอง พี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาถิ่นแม่กลอง คงหวนมา หาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา ร้องถูกไหมจ๊ะ เมื่อ สงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเคยเที่ยวชมกับชมแฉลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา สงน้ำรวมน้อง ปิดทองพระ ปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้าหวังเกิดมา ร่วมใจ เพราะดีเหมือนกันนะเนี่ย ป้อม พระจุลไกลบ้านห่างน้อง เมื่อฝนมาฝากฟ้า ขนอง ได้ยินถึงน้องหรือไม่ พี่ส่งสัญญาจากฟ้าครวญมา ถูกไหมจากห่วงหัวใจ คือเสียงครวญหวนให้ ทหารเรือไทยยังห่วงแม่ ก็ ลองผิดลองถูกเอาเหอะทนฟังไปหน่อย เนี่ยไม่ยากอันนี้เราก็เอาแค่เนี้ยทำให้เขาเป็นหลุมๆหน่อย แต่เราทำไปแล้วไงตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเราเอาไม้มาเจาะเจาะเจาะ รูไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ว่าจะไม่ทำคลิปไง เออ ไหนๆก็ไหนๆเอาเอาซะหน่อยหลายคนอย่างนี้แหละบางทีก็คืออยากจะทำให้มันเสร็จๆไงเข้าใจป่ะ เออแบบทำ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  นู่นเดี๋ยวเราจะจะมีหม่องนู้นเนี่ย หม่องนู้นที่เราจะปลูกที่มันจะมีร่องมีช่องว่างอยู่ เราก็จะเอาฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นี่แหละไปปลูก อย่างนี้นะ เนี่ย เคล็ด เคล็ดไม่ลับ ไหม อย่างนี้หลายหลายคนนะเขาทำแบบเนี้ยสาวน้อยทำสวนไปดูช่องสาวน้อยทำสวนเขาก็ทำ เขาขุดหลุมลงดินลงดินเลยเนี่ยทำอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ แล้วเอานี่เลยกลบ เนี่ยโรยเมล็ดพันธุ์ได้แล้วอยากปลูกอะไรก็ปลูกไปเลย ดินไม่ต้องเปลี่ยน สมัยก่อนก็ยังคิดว่าเออต้องเปลี่ยนดินตามเขา เพราะดินมันจืดแล้วต้นมงต้นไม้ที่มันดูดธาตุอาหารไปต้องเปลี่ยนดินไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเอาดินถุงดินอะไรมาใส่เติมเข้าไปก็ได้ แค่นั้นเองเติมธาตุอาหารให้เขา เนี่ย ทำแบบนี้ทุกกระถาง กระถางไหนที่ เราปลูกนู่นปลูกนี่แล้วเขาหมดอายุไขก็เอามาเติมธาตุอาหารให้เสร็จเรียบร้อย อยากปลูกอะไรก็ปลูก ชอบปลูกอะไรก็ปลูก หืม เนี่ยเติมเข้าไป จะเติมใส่เอ่อ เอ่อน้ำหมัก น้ำหมัก ผลไม้ก็ได้แล้วแต่ กลบดินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้ ทีนี้ก็อยากปลูกอะไรก็โรยหวานๆไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่มาลง อันนี้เราว่ามันน่าจะงอกแล้วนะ งอกยัง อันนี้เราโรยอะไรไว้หรือเปล่า เมล็ดฟูหมัก ตะกร้านี้เราก็หมักแบบนี้แหละ แบบนี้เลย ทำแบบนี้เลย ในนี้เราเป็นดินนู่นดินดินที่เราผสม ผสมแกลบดิบ แกลบดำ แล้วก็ปุ๋ยคอก เนี่ย เป็นดินหมักที่ ต้นไม้ถ้าได้ดินหมักแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงาม แต่ถ้าไม่ได้หมักดินก็ไม่เป็นไร พยายามให้อาหารเขา อย่างสม่ำเสมอแค่นั้นเอง ก็จะได้ต้นไม้งาม คือขยันให้ปุ๋ย ให้อาหารเขาเนี่ย เห็นป่ะเขาก็จะติดดอกออกผล ไอ้ตัวนี้ให้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ไปด้วย เนี่ยติดดอกดีดี แต่ที่นี่ทางนั้นเราจะต้องคอยดูว่าอย่าให้มีนี่ เห็นไหม นี่อะไร นี่คือหนอนชอนใบนะจ๊ะ หนอนชอนใบ ถ้าเห็นปุ๊บ ต้องเอาออก นี่ เอาออก เห็นไหม จะทำคลิปลงอีกช่องดีป่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวทำคลิป วิธีดูแลมะเขือ ปลูกในตะกร้านะ ปลูกในตะกร้านะจ๊ะ เนี่ยเห็นป่ะ ตะกร้าแบบเนี้ย เห็นไหม แต่ทีนี้ก็มั่นใจว่ารากลงดินไปแล้ว ไปเหลืองๆแก่ๆก็ออกไป นี่ นี่ เราก็จะมีมะเขือเชอรี่ มะเขือเทศเชอรี่ เดี๋ยวเราก็จะ อ่ะ มัดมัดเขาไว้ ดูสุขภาพดีไหม เพราะเขาอยู่ใกล้น้ำหมักไง นี่ น้ำหมัก ต้อง เตรียมไว้ น้ำหมัก เศษอาหารนี่ เนี่ย แล้วก็ตักใส่ อืม ตักใส่กระบวยนึงก็มาใส่อย่างเงี้ยแล้วรดราดไป เขาก็จะได้ธาตุอาหารเยอะแยะแปะเป็นลม เอ้ย สุดสวัสดขาดหลุดลอย โอ้รักยังคงคอยคอยด้วยใจ ร้อนเรา ดวงใจ ดังมีไฟแผดเผา เข้าพรากรักเราต้องอาบเช้า เราสวง ยากนักเหลือที่จะหักใจความรักนี้ชะไหนเกิดกับใคร ก็ห่วง จนตายก็ยังรักแนบสวงใจรักใจห่วงห่วงอะไรให้รักคืน เพลงขอรักคืนนะจ๊ะ เราก็ส่วนมากจะไปได้ไปดูในกลุ่มของ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไงกลุ่มของสเปลเขาก็จะส่งเพลงมาร้อง เอาเพลงนู่นเพลงนี้เราก็ จำเสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ก็ไปฝึกร้อง ฝึกร้องแล้วก็เอามาร้องในคลิปวิดีโอเนี่ย มันทำให้เรา อารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะมีความสุข ถ้ามีทุกข์แล้วมันจะสุขได้ยังไงจ๊ะหลายคนยังไม่รู้นะว่ายอดของถั่วฝักยาวเนี่ยเขาสามารถตัดปักชำแล้วก็ติดออกดอกออกผลให้เราได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องเพาะจากเมล็ดคือมีกี่ยอดก็มาปักปักทิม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  นะไม่ติดเอาใหม่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ เราไม่มีห้องแลบที่จะมานั่งดูว่า กิ่งพันธุ์ไหนสมบูรณ์กิ่งพันธุ์ไหนไม่สมบูรณ์ เราไม่มีห้องแลบเข้าใจไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นก็สังเกตเอาถ้าปักไม่ติด อาจจะเป็นดินอาจจะเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปก็ทำให้ มันไม่ติดก็ได้มันจะต้องเนี่ยตัดแล้วก็ไปทิ่มลงดินในยอดเนี่ย ยอดถั่วอ่อนก็กินได้นะจ๊ะใบก็เอาไปนี่เอาไปหั่นหั่นซอยๆใส่ นี่แกงส้มก็ได้อะใบเขาเนี่ยใบถั่วเนี่ยอร่อยด้วยใครยังไม่เคยก็ลองดู เนี่ยปลูกปลอดสารถั่วฝักยาวเป็นอะไรที่เวลาทำเกษตรส่งออกเขาจะต้องใช้ยา ควบคุมการผลิตนะพวกสารเคมีฉีดพ่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา จะต้องระวังถ้าซื้อจากตลาดล้างหลายๆรอบหน่อย จำไว้ว่าเวลาไปกินอาหารนอกบ้านเนี่ยโอกาสที่ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะ ล้างจนแบบสะอาดมันค่อนข้างยากมันเสียเวลาเขาแล้วก็ที่สำคัญ บาง คือมันมีค่าใช้จ่ายอย่างที่เราเคยพูดไว้แล้ว ค่าน้ำเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ใครใช้ค่าใครใช้น้ำโดยที่มีปั๊มมันก็มีค่าไฟเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายไง เราก็ หันมา คือบางคนเขาไม่มีเวลามาปลูกผักกินเอง ใช่ป่ะเขาต้องไปหาซื้อมาเราก็แนะนำว่าให้ล้างพวกน้ำเกลือเบกกิ้งโซดา นั่นแหละมันก็จะช่วยชะล้างพวกสารเคมีต่างๆที่มันฝังอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆ ของพืชผัก เพราะฉะนั้น อยาก ไม่อยากให้ร่างกายสะสมสารพิษก็ต้องปลูกกินเองถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลา ต้นไม้กินยอดอะปลูกครั้งเดียวเราก็กินยอดเขาได้ตลอดใช่ไหมพวกมันปู พวกคะน้าเม็กซิโก พืชที่กินยอดเนี่ย เอ่อ หลายๆอย่างที่ปลูกปลูกไว้กินยอด ต้นติ้ว ติ้วเอ่อ อะไรอีกอะ หลายชนิดที่กินยอดก็ได้ peanut butter ของนกหนวดก็ได้กินยอดปลูกไว้กินยอดกินผลก็ได้หลายๆคนเขาก็จะปลูกไว้กินยอดกินผล อืม อย่าลืมนะถ้าจะซื้อต้นไม้ให้มาซื้อที่ช่องเดโชสุขอินทักไปหาน้องหนวด มัมบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปติดต่อหาซื้อต้นไม้ที่ช่องพวกเรานะช่องเดโชสุขอินนะบ้านไร่ของพยอม แล้วก็ลองไปติดต่อสาวน้อยทำสวนด้วย ใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆไปที่ช่องสาวน้อยทำสวนกับช่องเดโชสุขอินได้นะจ๊ะ น้องหนวดเนี่ยเขาจะขึ้นต้นมาขึ้นต้นชมสวนเนี่ยเขาจะร้องเพลงให้ฟังแล้วแต่คนชอบแต่ปกติแล้วมันจะต้องชอบนะบางคนแบบว่าเฮ้ยเข้ามาหาเราเงี้ยเราชอบร้องเพลงเหมือนน้องหนวด เหมือนน้องเหมือนสาวน้อยทำสวน เอาแต่เนื้อเนื้อน้ำน้ำไม่เอาแต่น้ำเฮ้ยมีแต่น้ำเนื้อไม่เอาเฮ้ยอะไรพูดอะไรมันจำไม่ได้นะ <laughs> เออ ผมมีแต่น้ำเอาเนื้อเนื้อหน่อย อะไรแบบนี้เออ เราก็ ไม่อยากจะตอบอ่ะเพราะเราคือถ้าไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่นแค่นั้นเองเพราะเราชอบร้องเพลงไง ใช่ไหมเนี่ยของน้องหนวดเห็นไหมแข็งแรงไหมดูสิต้นที่เราไปย้ายมาที่เราทำคลิป นี่คือมะเขือยาวมันน้องหนวดนะดูต้นแข็งแรงไหม ต้นแข็งแรงอยู่ใกล้น้ำหมักน้ำหมักช่วยไล่แมลงได้ด้วย น้ำหมักจะสามารถช่วยไล่แมลงได้ด้วยนะ เนี่ย ดูสิ งามดีไหมติดดอกแล้วด้วยเดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำให้มะเขือยาวมันนะจ๊ะ เนี่ยปลูกไว้กินยอด อืมเนี่ยปลูกไว้กินยอดมันปูมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงพืชผักต่างๆในบ้านของเราจะมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวเยอะแยะตะแปะเป็นลมเดินเด็ดเก็บกินไปเรื่อยๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้คือ พืชที่ที่เรากิน ที่เรากินเนี่ยที่ปลูกเองเนี่ยมันทำให้ไม่มีสารเคมีมันมาเจือปนในเนื้อเยื่อต่างๆของพืชเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บไปขยายพันธุ์ได้แล้วร่างกายเราไม่สะสมสารพิษเราก็จะได้รับพวกธาตุอาหารสารอาหารวิตามงวิตามินจากต้นพืชได้เป็นอย่างดี มันไอ้พวกที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant เอ่อมันจะช่วยทำให้ชะลอการเสื่อมของร่างกาย ชะลอความชราได้เป็นอย่างดี เนี่ยเก็บกินไปเรื่อยๆสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปมันจะทำให้ เอ่อ ชะลอการเกิดโรคได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน บางคนดูแลสุขภาพดีออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์มากๆแต่ก็ยังตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นทีนี้เราก็ไปได้ยินเห็นในกลุ่ม พวกหมอ หลายคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเป็นความซวยของแต่ละคน เขาใช้คำว่าความซวยของแต่ละคน เออ มันก็น่าจะ คือเขาดูแลตัวเองดีๆนะมะเร็งไม่รู้มาจากไหนอะหลายคนไหม เออ ดูจากการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตประจำวันแล้วไม่น่าจะเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งใดๆทั้งสิ้น อาจจะเกิดจาก พันธุกรรม พันธุกรรม พฤติกรรม หรือเวรกรรม ก็แล้วแต่เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่แล้ว พวกเราก็พยายามดูแลสุขภาพให้ร่างกายมันแข็งแรงทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะชีวิตพวกเรามันยังต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่าอย่าลืมนะพวกเราเนี่ยค่าใช้จ่ายอะที่มัน fix fix ก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากินนี่คือ fix หลายคนก็จะมีค่าบ้านค่ารถนะ คือค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนู่นนี่นี่นั่น ซึ่งใครชีวิตที่มัน สบายมากเลยนะคือมีเงินใช้โดยไม่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรง เนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้โดยไม่ขาดมือ เห็นไหม มีชีวิตที่แบบพอเพียงเนี่ยอยากกินอะไรได้กินอยากไปเที่ยวไหนได้ได้ไป นี่คือชีวิตที่มีความสุขมากๆสุขจนบั้นปลายชีวิตเรานั่นแหละ แพร่มมามากแล้ว เดี๋ยวเราจะต้อง เนี่ยเดี๋ยวเอา เอา เอาฟูหมักมาโรยไว้เลยก็ได้นี่เนี่ย อืม จะร้องเพลงอะไรอยากร้องเพลง ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้วทำงานต่องานเยอะแยะตะแป๊บลม ดูไปตรวจสุขภาพแล้วอย่าลืมตรวจสุขภาพร่างกายแล้วอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ เวลาเจ็บตาแล้วทรมานทรมาน มีคนเป็นเหมือนเราเยอะแยะค่อยยังชั่วหน่อยมีเพื่อน ไปแล้ว แค่นี้นะ